วิดีโอสาธิตการใช้งานเครื่อง NST ยี่ห้อ Biolight รุ่น F สามสิบ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟสัญญาณเตือนค่ะ สัญญาณเตือนไฟหลอดนี้จะสว่างขึ้นเมื่อมีการเตือนความผิดพลาดของตัวเครื่องหรือว่าการผิดพลาดของการวัดนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอแสดงผลค่ะ สามารถปรับเปลี่ยนได้สองแบบนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ส่วนไฟตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะการทำงานค่ะ เมื่อไฟขึ้นสีเขียวนะคะ คือเชื่อมต่อกับ เอ ซี ค่ะ เมื่อไฟขึ้นสีส้มนะคะ คือใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ค่ะ ต่อมาเป็นปุ่มที่หน้าจอนะคะ ปุ่มสีเขียวนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่องค่ะ ปุ่มนี้นะคะเป็นรูปมือนะคะ หรือรูปแขนจะเป็นปุ่มวัดความดันค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มปิดการเตือนหรือยกเลิกการเตือนนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มฟังเสียงสลับเสียงหัวใจค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มการกดทางเทคนิคนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Reset Tacho ค่ะ หรือ Reset Graph ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม Print นะคะ กดเมื่อต้องการจะ Print ก็กดปุ่มนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น Key Knob นะคะ ไว้สำหรับควบคุมเคอร์เซอร์ที่หน้าจอค่ะ ต่อมามาดูที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Start กดแล้วเครื่องจะเริ่มทำการปริ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นการกรอกข้อมูลผู้ป่วยนะคะ กดเข้าไปก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลผู้ป่วยต่างๆขึ้นมาค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Main Main นี้เข้าไปเพื่อตั้งค่าการตั้งค่าค่ะ Layout นะคะจะเป็นการตั้งค่ารูปแบบหน้าจอนะคะ สามารถเปลี่ยนว่าเราอยากดูกราฟหรือเปล่าได้ หรือว่าเราอยากดูแต่ค่าตัวเลขนะคะ ต่อมาการตั้งค่า alarm นะคะ สามารถตั้งค่า alarm สูงต่ำได้ค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่า Fetal นะคะ ซึ่งเราสามารถตั้งค่า Total ได้ตรงนี้ค่ะ ต่อมาเป็น Print Setup นะคะ เป็นการตั้งค่าการปริ้นตั้งค่าความเร็ว สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้ค่ะ ว่าเราจะปริ้นกี่เส้นต่อหนึ่งนาทีค่ะ ต่อมาเป็นการตั้งค่า System Setup นะคะ เป็นการตั้งค่าระบบค่ะ ตั้งค่าเสียง ความสว่างหน้าจอ ตั้งค่าสี แล้วก็เปิดโหมด demo ได้ที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็เปิดโหมด demo อยู่นะคะ ต่อมาเรามาดูที่ปุ่มตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้าไปจะมีปุ่มลัดเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ก็คือมีความสว่างหน้าจอ มีเสียง มีดูประวัติของการบันทึกได้นะคะ แล้วก็เปลี่ยน Layout ของหน้าจอได้ค่ะ ตรงบริเวณหน้าจอนะคะ ก็จะมีการโชว์เวลาอยู่ที่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็มีการโชว์แบตเตอรี่ แล้วก็ความเร็วในการปริ้นค่ะ